สวัสดีค่ะ พบกับ MonniStory นิยายเสียง วันนี้เสนอนิยายรักเรื่อง สาวใช้สาวพราวเสน่ห์ EP.2 มารับชมและรับฟังกันเลยนะคะ หญิงสาวนั่งทานข้าวกับเจ้านายหนุ่ม ด้วยความสงสัย ว่าทำไมเขาถึงชวนเธอนั่งกินข้าวด้วย ทั้งที่เธอเป็นคนรับใช้ ไม่เหมาะสมที่จะมานั่งร่วมโต๊ะกับเจ้านายอย่างเขา แต่ก็คิดว่าคงเป็นเพราะเขาทานคนเดียวกลัวไม่หมดมั้ง หรือไม่ก็เหงา อยากจะมีเพื่อนร่วมโต๊ะอาหารบ้าง แต่อีกใจหญิงสาวก็อดคิดไม่ได้ว่า เผลอถูกใจเธอเข้าให้แล้ว หรือไม่ก็เพราะหุ่นรูปร่างของตัวเองเหมือนสเปคของนุกูล เมื่ออยู่ในชุดกระโปรง เธอคล้ายอดีตภรรยาของนุกูลมาก ยกเว้นจิตใจของเธอที่ดูใสซื่อกว่าเมียเก่าของนุกูล อ่า ฉันตักให้ทานให้หมดนะ เขาบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้ความเมตตาน้ำผึ้งแบบนี้ เธอบอกกับชายหนุ่ม เอ่อ คุณนุกูลคะ น้ำผึ้งขอถามอะไรคุณนุสักอย่างได้หรือเปล่าคะ หญิงสาวตัดสินใจลองถามดู อืม เธอจะถามอะไร ถามมาสิ เขาถามเธอด้วยใบหน้าที่เป็นกันเองมาก เอ่อ คุณนุ โดนภรรยาทิ้ง ไปหาคนใหม่เพราะอะไรคะ อ๋อ ก็เพราะตอนนั้นธุรกิจของฉันกำลังแย่มาก พูดง่ายๆก็คือกำลังจะเจ๊งหรือล้มละลายนะ เขาคงกลัวว่าฉันจะเลี้ยงเขาไม่ไหวละมั้ง พูดจบนุกรูลก็นั่งทานข้าวกับน้ำผึ้งต่อ ชายหนุ่มมองเธอกินอาหารอย่างอร็ดอร่อย แล้วกลับมาสนใจอาหารที่อยู่จานของตัวเองต่อ แล้วมองหญิงสาวไปด้วย พร้อมกับคิดในใจว่า ทำไมตัวเองต้องชวนคนรับใช้อย่างเธอมานั่งร่วมโต๊ะกับตัวเองด้วย แต่ก็คิดว่าคงเป็นเพราะเขานั่งทานอาหารคนเดียวแบบนี้มาหลายปีแล้วมั้ง คงจะเบื่อ เลยอยากจะมีเพื่อนร่วมโต๊ะอาหารบ้าง แต่อีกใจก็อดคิดไม่ได้ว่า เผลอถูกใจเธอเข้าแล้ว หรือไม่ก็เพราะหุ่นและรูปร่างของเธอที่เป็นสเปคที่เขาชอบ เมื่อหญิงสาวใส่เสื้อผ้าของริตา อดีตคนรักของเขาแล้ว เธอดูคล้ายริตาทุกอย่าง ยกเว้นจิตใจและนิสัย เพราะเธอดูใสซื่อกว่าริตามากนัก กินเยอะๆนะ ชายหนุ่มบอกด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ค่ะ ขอบคุณคุณนุกูลมากนะคะ ที่ให้ความเมตตาน้ำผึ้ง และยังให้ทานอาหารดีๆแบบนี้ด้วย น้ำผึ้งไม่เคยทานแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ เอ่อ คุณนุกูลคะ น้ำผึ้งขอถามอะไรคุณนุกูลอีกอย่างได้หรือเปล่าคะ เธอตัดสินใจลองถามเขาดู ถามมาสิ เขาบอกเธอด้วยใบหน้าที่ดูสุขุมเป็นปกติของเขา ตั้งแต่น้ำผึ้งมาอยู่ที่นี่ เธอยังไม่เคยเห็นรอยยิ้มของเจ้านายหนุ่มเลยแม้แต่นิดเดียว แต่วันนี้เธอกลับเห็นรอยยิ้มของเจ้านายหนุ่มที่ส่งยิ้มมาให้กับเธอ ในขณะที่นั่งทานข้าวด้วยกัน และคุยกันไปต่างๆนานา เอ่อ คุณนุกูลคะ ทำไมตอนเช้าๆ คุณนุกูลไม่ชอบทานอาหารเช้าคะ น้ำผึ้งคิดว่าอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญมากนะคะ ขอโทษนะคะที่น้ำผึ้งถามระราบระรวงเรื่องส่วนตัวของคุณ ที่น้ำผึ้งถามก็เพราะว่าน้ำผึ้งแปลกใจนะคะ คนที่รักสุขภาพอย่างคุณนุกูลทำไมต้องกินกาแฟตอนเช้าคะ คำถามของหญิงสาวแทนที่นุกูลจะรำคาญ แต่เขากลับตอบคำถามเธอไปเรื่อยๆ ก็เพราะกาแฟดำมันช่วยให้ฉันหายแห้งได้ และไม่อยากทานอาหารเยอะ รู้สึกเหมือนอยากจะอาเจียน ชายหนุ่มบอกเธอตามตรง เพราะว่าเขาดื่มเหล้าทุกวันและทุกคืน บางวันก็เมา บางคืนแค่พอมึนๆก็เข้านอน ตอนเช้าเลยไม่อยากทานอะไรมาก น้ำผึ้งคลายข้อสงสัยแล้ว เธอก็เลยไม่ถามอะไรเขาต่อ ได้แต่ก้มหน้าเงียบ แล้วกินข้าวต่อไป แต่กลับเป็นนุกูลเองที่เป็นฝ่ายถามเธอเอง เออ นี่น้ำผึ้ง ทำไมเธอถึงมาทำงานเป็นคนใช้ล่ะ อายุก็ยังน้อยอยู่ อายุขนาดเธอต้องเรียนหนังสือไม่ใช่หรอ ใช่ค่ะ น้ำผึ้งก็อยากจะเรียนหนังสือต่อนะคะ แต่น้ำผึ้งไม่มีเงินเรียนต่อค่ะ แล้วทำไมถึงได้มาทำงานที่นี่ล่ะ ป้าเทียนบอกว่าเธอมาจากต่างจังหวัดใช่ไหม นุกูลถามเธอในขณะที่นั่งทานข้าวกันอยู่ ใช่ค่ะ น้ำผึ้งมาจากต่างจังหวัดค่ะ ครอบครัวของน้ำผึ้งยากจนและลำบากมากค่ะ น้ำผึ้งเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวค่ะ น้ำผึ้งต้องหาเงินไปใช้หนี้ให้กับพ่อกับแม่ค่ะ และก็ต้องเลี้ยงน้องอีกสองคนค่ะ เพราะเหตุผลนี้แหละค่ะ น้ำผึ้งจึงตัดสินใจมาทำงานที่กรุงเทพ หญิงสาวพูดด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและมีความสุขมาก เมื่อพูดถึงครอบครัวที่เธอรัก และจากพวกเขามาไกลถึงกรุงเทพ เพราะคำว่ายากจนคำเดียวแท้ๆ ที่ทำให้เธอต้องจากครอบครัวมา แต่เธอก็ไม่เสียใจที่จากครอบครัวมาแบบนี้ แต่มันกลับทำให้เธอได้มีแรงและมีพลังสู้ต่อไปเพื่อครอบครัวของเธอ ชายหนุ่มมองหน้าเธอเล่าถึงครอบครัวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เธอช่างเป็นคนดีเหลือเกินนะน้ำผึ้ง รักครอบครัวมาก ถึงแม้ตัวเองจะเหนื่อยแค่ไหนก็ยอม ชายหนุ่มคิดในใจ ก่อนที่จะบอกว่า ทานข้าวต่อเถอะนะ อาหารเย็นหมดแล้ว เดี๋ยวไม่อร่อย เมื่อทานข้าวเย็นเสร็จเรียบร้อย น้ำผึ้งเธอก็รีบเก็บจานหรือทำงานของเธอให้เรียบร้อย แล้วรีบกลับเข้าไปในห้องนอนตั้งแต่หัวค่ำเหมือนอย่างเช่นทุกครั้ง แต่พอตกดึกมาเธอรู้สึกตัวรุมๆเหมือนจะมีไข้ขึ้นมาทันที หญิงสาวเลยตัดสินใจว่าจะออกไปเอายาที่อยู่ในตู้ยาที่วางไว้ในห้องครัวมากิน และคิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เพราะนุกูลเขาชอบนั่งดื่มเหล้าในห้องทำงาน ซึ่งเป็นห้องส่วนตัวของเขาเอง คงไม่ได้เจอกันอย่างแน่นอน หญิงสาวคิดก่อนที่จะตัดสินใจออกมาจากห้องนอนของตัวเอง จังหวะนั้น ฝนก็ตกแรงมาก ลมพัดแรงจนน่ากลัว น้ำผึ้งสวมใส่ชุดนอนของริตาที่ค่อนข้างวาบวิว เธอจึงใช้ชุดคลุม คลุมทับแล้วเดินออกมาข้างนอกห้อง แล้วเดินตรงไปที่ห้องครัวที่อยู่ข้างๆห้องนอนของเธอกับป้าเทียน เธอเดินตรงไปเปิดประตูยาทันทีเมื่อถึงห้องครัว เธอเอื้อมมือหยิบยาออกมาจากตู้ยา แล้วเดินไปหยิบขวดน้ำขึ้นมาเทใส่แก้ว พร้อมที่จะทานยาตามที่ใจคิด พอจะหันหลังกลับเพื่อกลับไปที่ห้องของตัวเอง เธอก็เจอกับนุกูลเข้าพอดี เขายืนพิงประตูมองดูเธออยู่ด้วยอาการของคนที่มึนเมา นุกูลกำลังจะขึ้นนอน แต่เห็นไฟส่องออกมาจากทางห้องครัว เลยตัดสินใจเดินออกมาดู ก็พบว่าเป็นน้ำผึ้งที่อยู่ในชุดของริตา ผู้หญิงที่เขาเกลียดที่สุด และแค้นที่สุด น้ำผึ้งเธอตกใจมาก เธอกลัวว่าจะโดนเขาทำร้ายร่างกาย เพราะสายตาของเขาดูโกรธแค้นมาก จนเธอไม่กล้าก้าวขาเดินผ่านเขา เพื่อกลับไปที่ห้องของตัวเอง คุณกลับมาทำไมฮะ ริตา นุกรูนพูดพร้อมมองหน้าเธอ แล้วกำหมัดแน่นด้วยสายตาเครียดแค้น น้ำผึ้งไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดเลยสักนิด แต่เธอก็พอจะเดาออกว่า เขาคงคิดว่าเธอเป็นริตาแน่นอน เอ่อ คุณนุกูลคะ น้ำผึ้งเองค่ะ หญิงสาวพูดเพื่อเรียกสติของนุกูลให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม นุกูลไม่สนใจ แม้แต่น้อยในคำพูดของน้ำผึ้ง เขายังคงจ้องมองใบหน้าของเธอ แล้วพูดว่า เธอกลับมาหาฉันทำไม ฮะ คุณนุกูลคะ น้ำผึ้งเองนะคะ คุณนุกูลคะ น้ำผึ้งเรียกอยู่หลายรอบ ก่อนที่เขาจะสะบัดหัว แล้วเพ่งมองดีๆ ก็พบว่าเป็นน้ำผึ้ง เขาคลายมือที่กำแน่นลง แล้วมองดูชุดนอนของริตา ที่เธอสวมใส่มัน เป็นวันสุดท้าย ก่อนที่ริตาจะทิ้งเขาไป สักพักเขาก็ได้สติขึ้นมา น้ำผึ้ง เธอออกมาทำอะไรในเวลานี้ เอ่อ คือ น้ำผึ้งปวดหัวมากค่ะ เลยออกมาหายาทานค่ะ ถ้าอย่างนั้น น้ำผึ้งขอตัวนะคะ เธอรีบบอกเขาก่อนจะรีบเดินกลับมาที่ห้องของตัวเอง เธอยังเดินไม่พ้น หน้าประตูห้องครัว นุกรูนก็เดินมาขวางเอาไว้ก่อน เพราะว่าชุดที่เธอสวมใส่ มันทำให้เขาคุมสติไม่อยู่ ลึกๆเขาก็แอบมองเธอ มาโดยตลอดนับเป็นเวลาสองเดือนแล้ว ขอทางด้วยนะคะ น้ำผึ้งบอก เพราะเธอกลัวกลัว กลัวว่าเขาจะขาดสติ แล้วทำอะไรที่ไม่ควรทำ เธอไม่ควรใส่ชุดนอนแล้วออกมา เดินนอกห้องแบบนี้นะ นุกรูนบอกแล้วเดินตรงเข้าไปหาเธอ น้ำผึ้งถอยหลังออกไป เธอกลัวว่าจะโดนบีบคอ เหมือนอย่างที่ป้าเทียนเคยเล่าให้ฟัง นุกูลเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วมองใบหน้าของเธอที่ตื่นกลัว แล้วเขาก็ยิ้มออกมา ก่อนจะยกมือทั้งสองข้างขึ้นมา น้ำผึ้งหลับตาปี คิดว่าคงตายแน่แล้วงานนี้ ฝนตกขนาดนี้ ร้องเรียกคนข้างบ้าน ก็คงไม่มีใครได้ยินแน่นอน นุกรูนประคองแก้มของเธอไว้ทั้งสองข้าง แล้วโน้มตัวลงไปจูบ น้ำผึ้งตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เธอคิดว่าเขาจะบีบคอเธอ แต่เธอดันคิดผิด เขาดันจูบเธอแบบนี้แทน แต่แทนที่เธอจะรังเกียจเขา หรือผลักไส แต่เธอกลับยืนนิ่ง ปล่อยให้เขาจูบอยู่อย่างนั้น หรือเป็นเพราะเขาหน้าตาดีเกินไป เธอเลยไม่ต่อต้าน ไม่ได้หวาดกลัว และขยะแขยง แต่กลับกัน เธอกลับอยากให้ชายหนุ่มจูบแบบนี้นานๆ แต่พอเธอได้สติว่ามันไม่ควรเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง เธอเลยผลักเขาออก แล้ววิ่งเข้าไปในห้องนอนของตัวเอง แล้วล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนา ใจเต้นโครมครามด้วยความตื่นเต้น และไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมองหน้าเขายังไงดี เธอไม่ได้เสียใจหรือรังเกียจเขา เพียงแต่ไม่อยากให้เขาเสียใจที่ทำอะไรเธอ โดยที่เขาไม่มีสติ แล้วอาจเข้าใจว่าเธอยั่วยวนเขาได้ นุกูลพอได้สติ เขาก็ลูบฝีปากตัวเองอย่างแผ่วเบา นานแล้วที่ไม่ได้สัมผัสกับใครแบบนี้ เขาเดินเซขึ้นไปบนห้องนอนของตัวเอง ด้วยความรู้สึกผิดที่เผลอทำอะไรแบบนั้นกับน้ำผึ้งลงไป ดีนะ ที่เขาไม่ได้เมามาก จึงไม่ได้ทำอะไรที่เกินเลยไปมากกว่านี้ เช้าของวันใหม่ นุกูลเดินลงมาที่โต๊ะอาหาร แต่ก็ไม่มีวี่แววของอาหารเช้าของเขา เขาเอะใจว่า น้ำผึ้งอาจจะกลัวเขา แล้วหนีออกจากบ้านเขาไปแล้วละมั้ง แล้วเขาก็หายใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อคิดว่าจะไม่ได้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของเธออีก สาวใช้สาวพราวเสน่ห์ EP.2 ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนิยายของมอนนี่ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ทางช่องของ MonniStory ด้วยนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาด คลิปนิยายใหม่ๆจากทางช่องของ MonniStory เจอกันในคลิปหน้าใน EP สาม นะคะ คลิปนี้มอนนี่ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ